ค่ะเรามาดูข้อถัดไปกันเลยนะคะ ก็คือโจทย์ถ้า a น้อยกว่า 0 แล้ว ax มากกว่า ay ก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่า y มีก็ต่อเมื่อแสดงว่าเราจะต้องพิสูจน์ทั้งขาไปและขากลับเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นเราจะมาพิสูจน์ขาไปกันก่อนค่ะ โอเค เรามาเริ่มการพิสูจน์กันเลย การพิสูจน์ ให้ a x y เป็นสมาชิกจำนวนเต็ม โอเค เราจะพิสูจน์ขาไปกันก่อนนะคะทุกคน เราจะสมมุติ a น้อยกว่า 0 และ ax น้อยมากกว่า ay เนื่องจาก a น้อยกว่า 0 หรือ 0 มากกว่า a นั่นคือ 0 ลบ a เป็นสมาชิกของจำนวนนับนั่นเอง และดังนั้น ลบ a ก็จะเป็นสมาชิกของจำนวนนับเหมือนกันนั่นเอง และ ax มากกว่า ay นั่นคือ ax ลบ ay เป็นสมาชิกของจำนวนนับ เนื่องจาก ax ลบ ay เท่ากับ ก็คือเราจะใช้พจน์นี้มาพิสูจน์นะคะ ซึ่งเราจะต้องทำให้อยู่ในรูปทำให้เท่ากับ x น้อยกว่า y ทำได้ไงมาดูกัน ตัวนี้ก็จะเหลือ ax บวกลบ ay ตัวนี้เราก็จะทำให้อยู่ในรูปของลบ1นั่นเอง ก็จะเป็นลบ1คูณอยู่กับ ay ก็จะได้เราก็จะดึงลบ1 ก็จะดึงลบ1ออกมา ซึ่งตัวนี้จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็ถ้าดึงออกมาก็จะได้เท่ากับลบ1เพราะเมื่อเอาลบ1เข้าไป ตัวนี้จะได้ลบ1ส่วนลบ1มันก็จะได้1ก็จะได้เป็น ax เหมือนเดิม ก็จะได้ลบ1 ax บวก ay จะได้เท่ากับลบ1คูณ a คูณกับลบ1เราจะดึง a ออกมาใช่ไหมข้อนี้ ก็จะได้ a เฮ้ยไม่ใช่ ก็จะได้ลบ1x บวก y นั่นเอง ก็คือเราดึง a ออกมาจากพจน์นี้ บรรทัดต่อไปก็จะได้ลบ a ลบ x บวก y นั่นเอง ต่อไปก็จะใช้การสลับที่นั่นเอง ได้ y บวกลบ x ซึ่งบวกเจอลบก็จะได้ลบ ก็ได้ลบ a คูณอยู่กับ y ลบ x นั่นเอง ดังนั้น เนื่องจากลบ a ตัวนี้เนี่ยมันเป็นจำนวนนับนะคะ ซึ่งจำนวนนับ แล้วก็ลบ ax ลบ ay ก็เป็นจำนวนนับเหมือนกัน ดังนั้นจำนวนนับคูณจำนวนนับก็จะได้จำนวนนับ ซึ่งดังนั้นนะคะ y ลบ x ก็จะเป็นจำนวนนับเช่นเดียวกัน ก็สรุปได้ว่า y ลบ x เป็นจำนวนนับ นั่นคือ y มากกว่า x หรือ x นะคะ น้อยกว่า y ตามที่โจทย์กำหนดตรงนี้เลย ต่อไปเราก็จะทำการพิสูจน์ขากลับนั่นเอง ก็จะสมมุติ a น้อยกว่า 0 และ x น้อยกว่า y นั่นเอง เนื่องจาก a น้อยกว่า 0 หรือ 0 มากกว่า a นั่นคือ 0 ลบ a เป็นจำนวนนับ ดังนั้น ลบ a ก็จะเป็นสมาชิกของจำนวนนับเช่นเดียวกัน เนื่องจากลบ a เป็นสมาชิกของจำนวนนับ และ x ลบ y ก็เป็นจำนวนนับ ตามที่โจทย์กำหนดนะคะ นั่นคือลบ a คูณกับ y ลบ x ก็จะได้เป็นจำนวนนับ เพราะว่าจำนวนนับคูณจำนวนนับจะได้จำนวนนับนั่นเอง จะได้ลบ a คูณกับ y ลบ x จะได้เท่ากับลบ a ตัวนี้เราทำให้อยู่ในรูปของลบ1นะคะ ลบ1 a คูณกับ y บวกลบ 1x ก็คือจะเขียนอยู่ในรูปลบ1เช่นเดียวกัน เท่ากับ สังเกตว่ามันอยู่ในรูปของการคูณเราสามารถกระจายเข้าไปได้ก็คือกระจายตัวนี้ไปอยู่ กระจายตัวนี้ไปตัวนี้ ก็จะได้ลบ1 a คูณกับ y บวกลบ 1a คูณกับลบ 1x จะได้ลบ 1 ay ก็คือเราจะให้ตัวแปรอยู่กับตัวแปรนั่นเอง บวก ตัวนี้ก็จะเป็นลบ1คูณลบ1แล้วก็คูณอยู่กับ ax นั่นเอง ก็จะได้ลบ ay บวกลบลบ ลบคูณลบเนี่ยมันได้เป็นบวก ตามที่เราได้พิสูจน์มาตั้งแต่ก่อนหน้าแล้ว ก็ตัวหลังก็จะเหลือแค่ ay ax ขออภัยค่ะ แล้วเราก็จะใช้สมบัติการสลับที่ก็จะได้เป็น ax บวกลบ ay ซึ่งบวกเจอลบก็จะได้ลบ แสดงว่าก็จะได้เท่ากับ ax ลบ ay นั่นเอง เราก็สรุปได้เลย นั่นคือ ax ลบ ay เป็นจำนวนนับ นั่นดังนั้นนะคะตรงนี้ ดังนั้น นั่นคือ ax จะมากกว่า ay แล้วเมื่อเราพิสูจน์ทั้งขาไปและขากลับแล้ว เราก็จะต้องสรุปโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะได้ จากข้อที่ 1 และข้อที่ 2 สรุปได้ว่า ถ้า a น้อยกว่า 0 แล้ว ax มากกว่า ay ก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่า y ค่ะ ก็สำหรับข้อนี้ก็ประมาณนี้นะคะ